ผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับสู่ Minecraft นะครับผมเราสักครู่เป็นครับ กลับมาแล้วครับผมกับ Minecraft นะครับผมวันนี้เราก็จะมา PVP แบบ อีลูกตุงนังครับ แบบแรกเลยครับ แล้วก็ไม่ พี หนึ่งหนึ่งเหมือนคลิปที่แล้วครับ เราจะไม่ พี หนึ่งหนึ่งแบบอีลูกตุงนังนะครับ ไปกันเลยครับผม โอเคมีแผ่นด้วย โอเค ผมจะเลือกเป็นสายดาบนะครับผมเพราะว่าธนูเนี่ย มันเอ่อเซิร์ฟเวอร์นี้เอาเหมือนใช้สายธนูก็ได้ ใช้สายธนูก็ได้ แต่ดาบมันอ่อนมากครับ มันไม่มีหมวกให้ประเด็น มันไม่มีชุดให้ครับผมเกลียด ซื้อดีไหม แต่เสียตังค์อะ ผมขอไม่ซื้อดีกว่า ขอไปดูชุดแล้วกัน ไม่ต้องไปดูครับ จี ที วี พี เออผมขอเปลี่ยนสายดีกว่า สายนี้มันไม่รู้ฮะ มันไม่คอมไม่ชุดให้ทำไมไม่บางมาก เออใช้สาย นี้ โอเค Let's go ผมไปซื้อของเลยโชว์ เฮ้ยเฮ้ย ดาบไดมอนด์ดาบไดมอนด์ เราได้ดาบไดมอนด์เลย เดี๋ยวเราเขาต้องหลัง ตกกระตุกกระตุก โอ้เจริญละ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอเคผมไป พี หนึ่งหนึ่งดีกว่าครับเพราะผมไม่ค่อยถนัด มันแหลกมาก ไปดีกว่า แป๊บนึงนะครับขออนุญาต โอเค let's go ปิด โอเคเริ่มครับ มันจะหมูที่คิดอะ โอ้ไม่หมูละ มันจะหมู เดี๋ยวก็หลับละ โอเค โอเค โอ้เขาตีไม่ได้แล้วเนี่ยเป็นฝูงเลย เฮ้ยพี่แวบแวบไปดีกว่า อีกสักสามตานะครับ โอเค กดไปเลย รอสักพัก ผมควรผมเอาธนูมายิงเล่นอีก มิสเตอร์ซีรอสคิงเนอร์อาจจะอ๋อปับปับปับไม่หวานไม่หวาน skin เท่แล้วไงโอ้ย <laughs> เจริญ เออ โอ้โหมิสเตอร์ซีรอสเขา ทำไมเขาตีไกลจังนะ ตีแบบรัวๆฟังสงสัยเขาไม่แหลกครับ <coughs> ขออภัย อีกสองตาครับ Let's go มิสเตอร์ซีรอสเราต้องมาเห็นดีกัน skin เท่แล้วไงอ่ะ โทษเอซีรอสโอเคมิสเตอร์ซีรอสแก ตบเขาเลยครับผมจะตบเขาโอ๊ยกระตุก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 โอ๊ยกด shift ทำไมอ่ะ กด shift ดิวะ โอ้เจริญละ เขาตีไกลเป็นล้านกิโลเมตร เออฆ่าผมเถอะเออนั่นแหละ พวกเขาตีไกลเป็นร้อยล้านเมตรครับ เออ อ้อยกระตุกกระตุก โอเค โอเค ไปก่อนได้เปรียบ ไม่กระตุกอะ เวลาอัดคลิปมันกระตุกครับผมเลยไม่ค่อยถนัด โอ้ย เขาลื่นมากครับเขาไม่ได้อัดคลิป อ้าแพ้ โอเคครับ เรียบร้อยครับโอเคครับผม โอ้ยเจริญร้อยกระตุกอะ โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ